กดติดตามแล้ว กรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป บริษัท เอสเอซี มอเตอร์ ซีพี จำกัด และบริษัท MG เซลส์ ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ MG ในประเทศไทย เปิดตัวรถกระบะรุ่นแรกของ MG New MG Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง อย่างเป็นทางการสู่ตลาดเมืองไทย เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้า โดยมาพร้อมการออกแบบภายใต้แนวคิด BRIT Dynamic New MG Extender มาพร้อมสมรรถนะที่โดดเด่น จากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft ขนาด 1,996 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 161 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 375 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 2,400 รอบต่อนาที ซึ่งให้ทั้งการประหยัดน้ำมันและประหยัดค่าบำรุงรักษา นอกจากนี้ยังให้ความสุขสบายและมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนน ด้วยระบบช่วงล่างแบบ European Tuning Suspension พร้อมการติดตั้งระบบความปลอดภัยครบครัน รวมทั้งยังเป็นรถกระบะที่มาพร้อมระบบดิสเบรก 4 ล้อ และระบบ i-Smart ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะรถยนต์ MG ระบบส่งกำลังมีทั้งแบบธรรมดา 6 จังหวะ และแบบอัตโนมัติ 6 จังหวะ โดยมีเลือกทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ ให้เหมาะกับรูปแบบการใช้งานอย่างลงตัว โดยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟ Daytime Running Light บันไดข้าง และกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ขณะถอย จะติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ตั้งแต่รุ่น Giant Cab แบบยกสูง New MG Extender ยังมีค่าบำรุงรักษาที่ต่ำที่สุดในรถระดับเดียวกัน คือระยะทาง 100,000 กิโลเมตร ไม่เกิน 20,000 บาท New MG Extender มีเลือกทั้งแบบกระบะตอนครึ่ง Giant Cab และแบบ 4 ประตู Double Cab ซึ่งมีทั้งระบบขับเคลื่อน 2 และ 4 ล้อ พร้อม 5 สีให้เลือก คือสีขาว สีดำ สีเงิน สีแดง และสีเทา โดยมีทั้งหมด 9 รุ่นย่อยดังนี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ